ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์นะครับ เป็นสคริปต์ภาษาไทยนะครับที่มาใหม่นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเอาสคริปต์ด้วยนะครับ ก่อนแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปใน YouTube ผมนะครับ พอกดมาเข้าใน YouTube แล้วเนี่ยก็ผมจะเลือกเป็นคลิปแรกเลยนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมลงนะครับ ก็กดเข้ามาใต้คอมเมนต์ก็จะมีเขียนว่าลิงก์สคริปต์ในคลิปนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็รอสักครู่นะครับ พอมันมาแล้วเนี่ยก็ให้กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็รอนะครับ พอรอเสร็จแล้วมันขึ้นมาให้กดดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีขึ้นว่าเอกสารนะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีให้กดเลือกนะครับว่าจะเข้าแอปไหนนะครับ ผมก็จะกดเป็นแอปสีน้ำเงินตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนมีแอปดูเอกสารเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะให้เราก็รอสักพักนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็ได้ขึ้นมาให้ผมคัดลอกสคริปต์แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยคัดลอกสคริปต์ตรงนี้ไปรันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสคริปต์นี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Attack นะครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตีคาถาโคริ การฟาร์มเลเวล การฟาร์มกระดูกสุ่มกระดูก หรือจะเป็นการสุ่มผลปีศาจ การฟาร์มมาร์ผลปีศาจนะครับ และมีเป็นการตีบอสนะครับ ส่วนเมนูที่สามเนี่ยก็จะเป็นการทำเผ่า วี สี่ นะครับ ก็จะมี teleport ไปต้นไม้ใหญ่นะครับ หรือไปที่ทำเผ่านั่นเองนะครับ เมนูที่สามเนี่ยก็จะเป็นการตีโรงงานการหาดาบต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็นหาดาบทูชิตะ การทำกีตาร์บรูค การตีบอสแอดมิน การฟาร์มแอดมินนะครับ ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้เนี่ยก็จะมีการทำโพลนะครับ โพล วี หนึ่ง นะครับ นี่ก็จะเป็นการไปโลกหนึ่งถึงโลกสามนะครับ ผมก็จะกดเป็นการฟาร์มเลเวลให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันฟาร์มเร็วหรือเปล่านะครับ ส่วนลิงก์ตัวรันกับลิงก์สคริปต์นี้ที่ผมใช้ในคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ